สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับคลิปที่ 2 ของข้อสอบคล้าย9สามัญนะครับ เป็นชุดที่ 2 แล้วนะครับ คลิปที่ 2 แล้วทีนี้วันในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อ 7 ถึงข้อ 12 นะครับ เป็น 6 ข้อเหมือนเดิม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูข้อ 7 กันเลยนะครับ ข้อ 7 เนี่ยเขาให้ z เนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ แล้วก็ z เท่ากับ3ส่วน2บวก i นะครับ แล้วก็ z bar เนี่ยเป็นสังยุตของ z ส่วนจินตภาพของไอ้เจ้าตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันก่อนเนาะ เราให้ z เท่ากับ a บวก bi นะครับ ส่วนจินตภาพมันก็คือส่วนที่เป็น b นะครับ เพราะว่า a เนี่ยเราเรียกว่าจำนวนจริง ส่วนจำนวนจริงนะครับ แล้ว b ก็คือส่วนจินตภาพ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันเลย วิธีการหานะครับ เราก็มาหาสังยุตของ z กันก่อน ผมขออนุญาตจัดรูป z ธรรมดาก่อนเนาะ เพราะว่าสังยุตเนี่ยมันจะได้หาง่าย หรือเราจะปรับให้เป็น a บวก bi ปกติก่อน ก็จะได้เป็น3ส่วน2บวก i เนาะ เราก็คูณนะครับ2ลบ i ส่วน2ลบ i นะครับ ก็จะกลายเป็น3คูณ2ลบ i นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น2กำลัง2ลบ i กำลัง2นะครับ ด้านบน2คูณ3เป็น6ลบ 3i ส่วนด้วย4บวก1นะครับ i กำลัง2ก็คือลบ1ลบ1มีลบข้างหน้าก็เป็นบวกนะครับ ก็จะกลายเป็น6ลบ 3i ส่วน5สังยุตของมันก็คือการเปลี่ยนเครื่องหมายส่วนจินตภาพนะครับ จากส่วนบวกมาเป็นส่วนลบ จากส่วนลบมาเป็นส่วนบวกนั่นเอง มันก็จะกลายเป็นสังยุตของมันก็จะกลายเป็น6บวก 3i ส่วน5นั่นเองครับ โอเค จากนั้นเราก็มาแทนค่าตามที่โจทย์ถามหานั่นก็คือ z bar ส่วน z ทั้งหมดกำลังสองครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ z ผมใช้ตัวเดิมเนาะ เพราะว่าเวลาคำนวณเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนจากหารเป็นคูณ ซึ่งตอนนี้มันจะทำให้จัดรูปง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็น6บวก 3i ส่วน 5 ส่วนใหญ่นะครับ3ส่วน2บวก i กำลังสอง จะรูปเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ก็จะเป็นกับเศษเป็นส่วน2บวก i ส่วนด้วย3ทั้งหมดกำลังสอง ก็คูณปกติเลย ด้านบนก็จะเป็น ด้านล่างก็จะเป็น15เนาะ3คูณ5แล้วครับ ด้านบน6 2 12 6คูณ i เป็น บวก 6i แล้วก็3คูณ2ก็บวก 6i นะครับ 3i บวก i ก็เป็นบวก 3i กำลัง2 ซึ่งเราจะรูปได้นะครับก็จะเป็น 3i กำลัง2ก็มีค่าเท่ากับลบ3 12 12ลบ3ก็มีค่าเท่ากับ9นะครับ9บวก 12i ส่วน15ผมตัดทอนนะครับเอา อะไรตัดเอา3ตัดฮะ3 3เป็น9 3 4 12แล้วก็3 5 15ก็ได้เป็น3บวก 4i ส่วน5นะครับ โอ้อย่าลืมกำลัง2เนาะ กระจายกำลัง2นะครับหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2ส่วนด้านล่างก็คือ5กำลัง2ก็เป็น25เนาะ ได้เป็น9บวก2 3 6 6 4 24i บวกลบเนาะ4กำลัง2ก็เป็น16ส่วน25ก็จะมีค่าเท่ากับลบ7ส่วน25บวก 24i ส่วน25โจทย์ข้อถามหาส่วนจินตภาพนะครับส่วนจินตภาพก็คือตรงนี้24ส่วน 25i ก็อยู่ตัวที่มันอยู่หน้า i นั่นเอง ก็จะตอบข้อจอจานนะครับข้อนี้ ต่อมาครับมาดูที่ข้อ8นั่นเลย8เนี่ยเขาให้หาเมทริกซ์ ให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาด3คูณ3ถ้า M 1 3เนี่ยมีค่าเท่ากับ0 5ลบ4 2 M 2 1มีค่าเท่ากับ4ลบ2 2 6แล้ว M 3 2มีค่าเท่ากับ2ลบ2 0ลบ1แล้ว det A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการเนี่ยเราต้องหา ของผมนะจะให้หา เมทริกซ์ A มาก่อนเนาะเป็นเมทริกซ์3คูณ3นะครับ ผมเขียนแบบนี้เลยแล้วกัน M 1 3นะครับ M 1 3หมายความว่าไง M 1 3เนี่ยมันก็คือการแถว1แล้วก็แถว3เนี่ยตัดออกก่อน1แถว1 2 3แล้วก็1 2 3นะครับตามนี้เนาะผมจะตัดตาม ij ตรงนี้เลยนะครับ โอเค1 3ก็ตัด ตรงเขียวออกก็จะกลายเหลือก็จะเป็น0 5ลบ4แล้วก็2นะครับ โอเค2 1 2 1 2 1 2แล้วก็1นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ4ลบ2 2แล้วก็6สุดท้ายนะครับ3 2 3แล้วก็2ก็จะเป็น2กับ2 0แล้วก็ลบ1เราก็จะได้เมทริกซ์ A มาแล้วนะครับผมลบ1 2 3ออกเนาะ ทีนี้เรามาหา det นะครับหา det ของมันนะครับเราก็ ใช้การหา det ก็คือต่ออีก2แถวเนาะ0ไป2 0ลบ4 4 5 2แล้วก็คูณทะแยง เส้นที่1เนาะ2คูณ5คูณ6เส้นที่2นะครับ บวก4คูณลบ1คูณลบ4นะครับแล้วก็เส้นที่3ก็คือ บวกลบ2คูณ0คูณ2นะครับ อันนี้คือ ลงเนาะถ้าเป็นขึ้นต้องเป็นลบใช่ไหม ลบตัวแรกนะครับ เขียนแบบนี้เลยแล้วกัน เป็น ลบ4คูณ5แล้วก็คูณลบ2แล้วก็ลบตัวที่2นะครับแถวที่2ก็จะเป็น ลบกับ2คูณลบ1แล้วก็คูณ2ลบตัวที่3แถวที่3นะครับ ก็จะเป็น6คูณ0แล้วก็คูณ4แบบนี้นะครับ เรามาหาทีละตัวเลยเนาะก็จะมีค่าเท่ากับตัวแรกนะครับ2 5 10 10บวก6เป็น10คูณ6ก็เป็น60ตัวที่2 4 4เป็น16ลบคูณลบเป็นบวกก็เป็นลบก็เป็นบวก16ตัวที่3เป็น0เนาะ เพราะมันมี0คูณอะไรก็ได้0นะครับ ต่อมา ลบกับอะไรลบกับ4 5 20 20คูณ2เป็น40ก็ลบ40ลบคูณลบเป็นบวกก็มีลบข้างในอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลบกันกับ2 1 2 2 2 4ลบกับลบ4นะครับ ลบเครื่องหมายตัวเดียวก็ติดลบเข้าไป แล้วก็0 60บวก16ลบ40แล้วก็บวก4นะครับ ซึ่งคำนวณแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ40พอดีเลยหรือเปล่า40พอดีเลย ข้อนี้จึงตอบ40ครับเดฟของ A มีค่าเท่ากับ40โอเคครับเสร็จข้อ8แล้วมาดูข้อ9กันดีกว่า ข้อ9เป็นเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ คอสเป็นลบ แทนน้อยกว่า0หาเซกแล้วก็หาโคเซกนะครับ cos เป็นลบมาดูทีละตัวก่อน เรามาดู จตุภาคของมันเนาะจตุภาคของตรีโกณมิติมันจะมีอยู่ทั้งหมด4อันใช่ไหม1 2 3 4ถ้า cos เป็นลบหมายความว่าไง cos เป็นลบมันก็อยู่ แกนมันก็อยู่หลังศูนย์เนาะก็จะเป็นฝั่งนี้ cos เป็นลบ เพราะว่าค่า x เป็นลบเนาะ cos เป็นลบค่า x เป็นลบก็จะอยู่ตรงที่เป็นไฮไลท์สีนี้นะครับที่ผมไฮไลท์ไปต่อมา tan น้อยกว่า0 tan น้อยกว่า0เนี่ยมันก็คือค่า sin กับค่า x ต่างกัน ก็จะมีแค่2 quadrant นะครับก็คือจตุภาคที่2แล้วก็จตุภาคที่4นะครับที่มันเป็น tan น้อยกว่า0ซึ่งถ้าเราเอาทั้ง2เงื่อนไขนี้นะครับก็จะได้ว่ามันเป็น quadrant ที่2นั่นเอง quadrant ที่2เนี่ยเราจะได้ว่า cos นะครับ น้อยกว่า0 sin มากกว่า0แล้วก็ tan เนี่ย น้อยกว่า0นะครับ โอเคเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็มาหาค่ากันเลยค่าของมันผมก็ใช้สามเหลี่ยมมาช่วยเนาะสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมทีนี้สามเหลี่ยมเวลาเราคิดสามเหลี่ยมเนี่ยให้เรา เอาลบออกไปก่อนละกันเพื่อความง่ายนะ cos ก็คือชิดฉากเนาะก็3 5ตรงข้ามก็คือ4โอเค ทีนี้เรามาหาไซน์กันไซน์ก็4ส่วน5เนาะแล้วก็ cos 3ส่วน5ทีนี้เรามาดูว่ามันติดลบหรือบวกตรงไหนจาก quadrant นะครับ quadrant ที่2ติดลบก็ติดลบให้ cos แล้วก็ไซน์เป็นบวกเนาะที่เราหากันไว้ตั้งแต่แรกนะครับ sec คืออะไร sec ก็คือส่วน กลับของไซน์ sec นะครับก็คือ1ส่วน cos เนาะ cosec นะครับ CSC นะครับ cosec ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วนไซน์ โอเคถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็มาแทนค่าแล้วก็ หาค่ากันเลยนะครับ sec ลบ cosec ใช่ไหม มีค่าเท่ากับ sec ของเราก็คือส่วนกลับก็เป็น5ส่วน3ติดลบด้วยแล้วก็ลดกันกับ5ส่วน4เนาะ จัดรูป บวกเศษส่วนส่วนก็ ส่วนให้เท่ากันนะครับ12ตัวแรกก็คูณ3เสร็จแล้วส่วนก็จะเป็นลบ15แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นลบกับ เดี๋ยวนะด้านหน้าต้องคูณ4ก็เป็นลบ20 5 4 20ด้านหลังก็คูณ3มันก็เป็นลบ15ก็จะมีค่าเท่ากับลบ35ส่วน12ก็ตอบจอจานนะครับข้อนี้ ก็ค่อนข้างไปเร็วนิดนึงเนาะถ้าตามไม่ทันก็สามารถที่จะกรอคลิปได้นะครับ ผมแล้วก็ถ้า หรือถ้าเราอยากทำก่อนเราก็สามารถ pause คลิปแล้วก็ทำก่อนได้เลยนะครับ โอเคมาดูที่ข้อ10นะครับ ข้อ10เป็นฟังก์ชันนะครับมีอันนี้คือสัญลักษณ์ diff เนาะผมหาสัญลักษณ์ diff ไม่เจอนะครับ diff ของฟังก์ชันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเค อันดับแรกผมต้องหา diff ของมันมา diff มันก่อนเราหาอนุพันธ์ก่อน ก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้เราใช้ diff นอก diff ในนะครับ diff นอกก็คือเอา2ตรงลงมาก่อน 5x ลบ2ก็ข้างบนก็เป็น2ลบ1เหลือ1นะครับแล้วก็ diff ในก็คือ diff ตรงนี้ 5x ลบ2ก็เหลือ5นะครับ โอเคการ diff ไม่น่ายากนะครับแล้วก็ บวก ตัวนี้นะถ้าเราเขียนปกตินะครับผมขอเขียนเป็น a ยกกำลังลบ1ส่วน2เนาะ เวลาเรา diff นะครับก็ตีลบ1ส่วน2ลงมาเนาะ แล้วก็ x ยกกำลังลบ1ส่วน2ลบ1ตรงนี้จะเป็นลบ3ส่วน2เนาะ ก็จะได้เป็น ลบ3ส่วน2คูณกับ x ยกกำลัง x ยกกำลังลบ3ส่วน2ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ โอเค เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับเราก็มาหาค่าเลยอันดับแรกเรามาหา เดี๋ยวมาหาจัดรูปก่อนดีกว่า คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บก็จะเป็น50เนาะ5 2 10คูณ 5x ก็เป็น 50x ลบ20ลบ3ส่วน2เป็น3 2รูท x กำลัง3นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เรามาหา f diff แล้วก็แทนค่า1ลงไปนะครับก็แทน x เป็น1เนาะก็จะเป็น50ลบ20ลบ3ส่วน2มีค่าเท่ากับ อันนี้เป็น30 30ลบ3ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ57ส่วน2นะครับ ก็ทำส่วนให้มันเท่ากันแล้วค่อยไปลบนะครับ ต่อมาถ้าแทนค่า f กำลัง2ลงไปในอนุพันธ์นะครับก็ จะได้เป็น 50 x กำลัง2ลบ20ลบ3ส่วน2รูท x กำลัง3แล้วก็กำลัง2นะครับ จะรูปรูทตัดกับกำลัง2ก็จะได้เป็น50 x กำลัง2ลบ30ลบ3ส่วน2 x กำลัง3โอเค ถ้าเราหาตามโจทย์ตรงนี้เนาะ โจทย์ถามหาให้เอาสมการที่เราแทนค่าเนี่ยมาลบกันนะครับ เรา x กำลัง2ตั้งเนาะ ก็จะได้เป็น50 x กำลัง2ลบ20ลบ3ส่วน2 x กำลัง3ลบกับ57ส่วน2ซึ่งที่มันลบได้เนี่ยมันก็มีแค่เป็นตัวเลขที่มันลบกันได้นะครับ ก็จะรูปได้เป็น50 x กำลัง2ลบ3ส่วน2 x กำลัง3ลบ97ส่วน2ซึ่งจะตรงกันกับข้อกอไก่นะครับ ตรงกับข้อกอไก่ ข้อ10ก็ได้ประมาณนี้ครับ ต่อมา มาดู2ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ11ข้อ11ก็เป็นเซตมาอีกแล้ว หาผลบวกทุกตัวของสมาชิกนี้ โอเค เรามาหากันเลย อันดับแรกเลยเราเห็นว่าฐานมัน ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ทั้งที่มันเป็นเลขชี้กำลังเหมือนกัน มันเป็นเลขชี้กำลังแต่ฐานไม่เท่ากัน เราจะต้องมาทำฐานให้มันเท่ากันก่อน ทำฐานให้มันเท่ากันก่อน ทีนี้อันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้มาก่อนว่า16มันก็คือ2กำลัง4ใช่ไหม ดังนั้นตัวนี้มันก็จะกลายเป็น2กำลัง4ทั้งหมด ยกกำลัง x 2 x กำลัง2ต่อมาตรงนี้เราต้องรู้มาว่ามันก็คือ27เนี่ยมันก็คือ3กำลัง3ซึ่งถอดรากได้นะครับก็จะเป็น3ลบ1ทั้งหมดกำลัง x อันนี้ก็คูณลงไปเลยก็เป็น 4x กำลัง2ก็เป็น2กำลัง x จากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีฐานที่เหมือนกันแล้ว เมื่อฐานมันเหมือนกันแล้วเนี่ยเราก็สามารถพิจารณาตัวด้านบนได้เลยก็คือ 4x กำลัง2เท่ากับ x นะครับ ย้ายข้างเลย ถ้าเราจัดรูปมานะครับเราก็จะได้ว่าดึง x ออกมา เป็น 4x ลบ1นะครับเท่ากับ0จากตรงนี้ เราก็จะได้คำตอบก็คือ x เท่ากับ0แล้วก็ x เท่ากับ1ส่วน4นะครับ x เท่ากับ0แล้วก็ x เท่ากับ1ส่วน4ก็ จะมีอยู่2ตัว เป็น2คำตอบด้วยกัน แต่โจทย์เขาถามอะไรโจทย์เขาถามหาผลบวกผลบวกก็คำตอบเนี่ยมาบวกกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน4ตอบข้อคอควายนะครับ โอเคเป็นไงครับข้อ11ก็ เรื่องของ ตัวนี้เนาะเลขยกกำลังก็ค่อนข้างที่จะต้องจัดรูปเราต้องเข้าใจว่าอันไหนที่มัน ยกกำลังได้แล้วก็เราต้องสามารถที่จะ จำสมบัติของเลขชี้กำลังได้เช่นฐานเดียวกันเลขชี้กำลังมาบวกกันฐานเดียวกันเลขชี้กำลังมาลบกันฐานเดียวกันด้านบนก็ต้องมีค่าเท่ากันอะไรประมาณนี้เนาะ มาดูข้อสุดท้ายของตัวนี้ ข้อสุดท้ายเนี่ยเขาให้หาลิมิตของ ลำดับอนันต์ เขาใช้คำว่าลำดับอนันต์ใช่ไหมลำดับอนันต์เนี่ยเขาจะใช้ ค่าไม่เหมือนกัน เขาจะใช้ลิมิต เขาใช้ลิมิตเนาะ ลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ทีนี้เราก็มาดูกันเลย ผมให้2เนี่ย2มันคือ a 1เนาะ a 1เท่ากับ2 a 2มันก็คือ2 root 2 a 3มันก็คือ2 root 2ก็ root 2ข้างใน ใช่ไหม ถ้าเรามาเรื่อยๆจนถึง an นะครับเราก็จะได้ว่าเป็น2 root 2 root 2 root ไปเรื่อยๆจนถึง root n นะครับตามจำนวนเนาะ2มี2ตัว มี1ตัวเนาะอันนี้2 2ตัว a 3ก็3ตัวตามจำนวนของมัน นั้น an ก็มี2อยู่ n ตัว โอเค ผมให้ x เนี่ยมันก็คือ an ละกัน เราจะได้ว่าเป็น2 root 2 root แบบนี้ไปเรื่อยจนถึง n นะครับ ดังนั้นแล้ว x กำลัง2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x กำลัง2เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ ก้อนเนี่ยยกกำลัง2ก็จะเป็น4คูณกับ2 root 2 root ไปเรื่อยๆจนถึง n เนาะ ซึ่ง มันก็คือ4คูณกับ x ตัวแรกหรือเปล่า4คูณกับ x ตัวแรกหรือเปล่า จากนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า x กำลัง2เนี่ยมีค่าเท่ากับ 4x ก็แยกสมการ2ก็ x กำลัง2ลบ 4x เท่ากับ0 x มีค่าเท่ากับ ดึง x ออกมาก่อน x คูณ x ลบ4เนาะ x ก็จะมีค่าเท่ากับ0แล้วก็4โอเค เราก็มาดูกัน มันมีทั้งหมด2คำตอบใช่ไหมแต่ว่า a1 อ่ะ a1 มันเป็น2แล้วมันมีโอกาสที่ลิมิตตรงนี้มันจะเป็น0ได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมในเมื่อลิมิตมันเป็น0ไม่ได้ ดังนั้น0ก็เลยไม่ใช่คำตอบคำตอบของมันก็คือ4นั่นเองครับตอบ4มันรู้ข้อหา4เนาะ โอเคครับสำหรับข้อ12นะครับก็ เสร็จเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ6ข้อก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เร็วสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปกรอดูได้อีกรอบหนึ่งนะครับก็ฝึกทำเยอะๆนะครับ ใกล้สอบแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ